นี่ห้องน้ำสะอาดครับห้องน้ำสะอาดแม่บ้านดูแลอย่างดีเลย นะครับนี่ของคนพิการนะครับคนท้อง นี่ที่สำคัญนะครับมี ฝักบัวอาบน้ำด้วยครับผม ครับก็มี ผู้คนเดินทางนะครับก็มากินอาหารเช้าที่นี่นะครับมาจากไหนครับนี่มาจากไหนครับ
มาจากบัวขาวค่ะ
จากบัวขาวกาฬสินธุ์
ข้าวเหนียว กองทัพเดินด้วยท้อง
ข้าวเสร็จก็จะไป
กลับศรีสะเกษบ้านเรา
กินกาแฟ
อ่าได้เวลากลับบ้านเราแล้วปตทอะไรนะเตี่ยเนี่ย
เกียงศักดิ์
เออ
พักผ่อนก่อนนะครับไปเรื่อยๆชีวิตสโลไลฟ์
เติมพลังช็อกโกแลตก่อนอารมณ์ดี
ครับสวัสดีครับช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวครับผม สำหรับเช้านี้นะครับเราอยู่ที่ปตท ทางออกยโสธรนะครับที่จะไปศรีสะเกษ โอ้โหพี่น้องปตทใหญ่มากครับใหญ่มาก ว่างเลย ปตทเกียงศักดิ์นะครับผมนี่ รถนี่มาจอดเต็มเลยครับทั้งคืน จอดนอนอยู่ที่นี่ครับเมื่อคืน การบริการครับสุดยอดเลยโดยเฉพาะ ที่อาบน้ำครับที่อาบน้ำครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู นะ อันนี้เหมาะมากเลยสำหรับรถบรรทุกหรือคนที่มาค้างคืน นะครับห้องนงห้องน้ำ นะครับ ที่อาบน้ำมีกว้างมากเลยครับทางออกยโสครับทางออกยโส บริการดีๆเยี่ยมเลยที่นี่ก็ขอบคุณนะครับ เจ้าของ สถานที่นะครับผม เรานอนที่นี่ครับเมื่อคืน รถบรรทุกจอดเต็มเลยครับผม นี่ รถบรรทุกนะครับจอดนอนเต็มเลย เนี่ยเพิ่งออกไปนะครับบริเวณนี้นี่คือคือเต็มเลย นะกว้างมากครับ ต้องเดินทางต่อ เมื่อคืนนี้ผมก็ไปงาน กินเลี้ยงงานตุ้มโฮมของเพื่อนๆนะครับอยู่ที่ยโสธร แต่ก็ไม่สามารถที่จะ ถ่ายทำนะครับ ถ่ายทอดออกให้ พี่ๆน้องๆได้ดูได้เพราะว่าเป็นเป็นค่ายทหารครับนี่เป็นค่ายทหาร ระเบียบค่อนข้างจะนะเคร่งครัด ก็สนุกสนานกันครับ ก็ไปเจอเพื่อนก็ดีใจครับไปเจอเพื่อนๆเนาะ เพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องเพื่อนรุ่นเดียวกัน ที่มาเจอกันนะครับ บางคนก็มาไม่ได้ป่วย นะครับบางคนก็จากไปแล้วเนาะเพื่อนๆนานกว่าสามสิบปีครับ ที่ผมไม่ได้มาเจอเพื่อนตั้งแต่เรา อ่าบรรจุครั้งแรกอยู่รอสามพันห้าอยู่ค่ายพยอดเมืองขวาง จังหวัดนครพนม นะครับหลังจากนั้นนะครับปีสองพันห้าร้อย ยี่สิบแปด นะครับเราก็ได้แยกย้ายกัน กำลังพลส่วนหนึ่งก็มาอยู่ที่ยโสธร ส่วนผมไปอยู่กับทหารพรานครับตั้งแต่นั้นมาเลยไม่ได้เจอกันเลยครับผม นี่คือชีวิตการรับราชการเป็นทหาร เนาะ มันก็ค่อนข้างจะ ไปตาม นะ คำสั่ง นะครับหรือสถานที่ที่เราจะต้องไปปฏิบัติงาน แต่เราก็ได้ไปร่วมงานกันอยู่แถว ศรีสะเกษนะครับ แล้วก็ทางจังหวัดอุบลนั่นคืออำเภอน้ำยืน นะครับนั่นก็คือช่องบกนั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็ได้สูญเสีย นะครับอยู่ที่นั่นก็ หลายคนนะพิกงพิการนะครับ นี่คือการสู้รบ กับ ชาวต่างชาตินะครับไม่ใช่สู้รบกันเอง เนาะ นี่คือวิถีชีวิตการรับราชการทหารของเรา อ่ะ อ่ะโอเคครับพี่น้อง นะครับอีกสักครู่นะครับ ผมก็จะไปถ่ายทำห้องน้ำ นะครับที่เรามาพักอยู่ที่นี่ได้ ซึ่งปตทนี่ให้การบริการเป็นอย่างดีเลยนะ เดี๋ยวจะพาไปถ่ายทำดูห้องน้ำแล้วก็จะเดินทางต่อครับผมเข้าศรีสะเกษ นี่ครับทางไปห้องน้ำครับผมโอ้โหกว้างมากเลย เนาะ มีการบริการให้คนพิการด้วยเนาะ เยี่ยมมากเลยนะครับมีสนามกีฬา มีที่ออกกำลังกายมีชิงช้าให้นั่งเล่นครับผม โอ้โหสุดยอดสุดยอดนี่ นี่ก็เป็นศูนย์อาหารครับศูนย์อาหารตอนเช้า น่าจะเป็นปิ้งหมูเนาะ นี่ ตอนเช้าครับก็มีปิ้งหมู หมูก็ไส้กรอกเนาะเนี่ยเนาะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ โอ้อาหารเช้าเราน่าจะจบอยู่ที่นี่นะครับมีปิ้งหมู นะครับแล้วก็ เนื้อเนื้อหมูหน่อยเนาะ
เอาหมูแดดเดียวครับ
ข้าวหมูเด็ดเดียวไส้กรอกอันนี้ไม้เท่าไหร่ครับ
อันนี้สิบห้าบาทหรือสิบบาท อันนี้ยี่สิบครับ
โอเคนะครับไม่แพงนะครับ แล้วเราก็คงจะมา กินที่นี่แหละครับผมมีนึ่งข้าวสดๆเลย เนาะนึ่งข้าวเหนียวห่อละเท่าไหร่
สิบบาทครับ
สิบบาทอันนี้ก็
เป็นปลาชีครับปลาน้ำชี
ปลาชีถ้าหากเราจะกินก็
ปลาแห้งแดดเดียว
ย่างให้ได้ใช่ไหม
ทอดสุกแล้วครับ
ทอดสุกแล้ว
ครับ
โอโอเค ครับเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูห้องน้ำครับ สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวผมไปพักมาก็มีที่นี่นะครับกว้างใหญ่มากเลย นี่ปตทนะครับเกียงศักดิ์นะครับ นี่ เป็นการบริการห้องน้ำที่กว้างใหญ่มากเลย นะ นี่เดี๋ยวผมพาเข้าไปดู คืนนี้ผมอาบน้ำที่นี่ครับตอนเช้าก็อาบที่นี่เนาะ นี่ของชายนะครับผม นี่ ขอชื่นชมครับขอชื่นชมนะ นี่ห้องน้ำสะอาดครับห้องน้ำสะอาดแม่บ้านดูแลอย่างดีเลย นะครับนี่ของคนพิการนะครับคนท้อง นี่ที่สำคัญนะครับมี ฝักบัวอาบน้ำด้วยครับผม สุดยอดสุดยอดเนาะขอชื่นชมเลย มีกระจกให้ส่องด้วย นะครับ นี่ ก็มีการนะครับประดับ ห้องน้ำนะครับก็ เขียนป้ายติดเลยครับกรุณาตรวจสอบทรัพย์สินก่อนออกจากห้องน้ำด้วยความปรารถนาดีจากปตทเกียงศักดิ์นะครับเอี่ยม บิตโตเลียม เนาะ สุดยอดครับ โน่นเดี๋ยวคนก็มาใช้บริการ เจ้ารถหนังขายยาเราจอดอยู่ที่โน่นครับ นอน ทีนี้ถ้ามาที่ยโสธรนะคงจะมาได้ใช้บริการที่นี่นะครับผม ครับถ้าหากท่านใดผ่านมาทางนี้นะครับยโสธรทางออกไปอุบล ครับอยู่ทางซ้ายมือนะครับถ้ามาจากทางโน้น นะครับมาใช้บริการได้เลยนะ โอ้โหสุดยอดครับผม โอ้ลูกคิงคองยักษ์ครับผม โอ้โหเธอชี เป็นที่นั่งเล่นครับเป็นที่นั่งเล่นครับ ทำได้เหมือนมากเลยเนาะ เป็นรูปปั้นนะครับ ติดกับศูนย์อาหารครับศูนย์อาหาร ผมใช้บริการที่นี่นะครับวันนี้ก็มีผู้คนครับเข้ามา
เจียวเจียวบองเจียวบองกับไอ้พริกเผาแมงดา เจียวบองกับพริกเผาแมงดาครับ
ลองรอสักครู่นะครับผม ครับก็มี ผู้คนเดินทางนะครับก็มากินอาหารเช้าที่นี่นะครับมาจากไหนครับนี่มาจากไหนครับ
ขนมไม่ มาจากบัวขาวค่ะ
จากบัวขาวกาฬสินธุ์
ใช่
จะไปไหนต่อครับ
จะไปพูน
ไปเที่ยว
เกตครับ
ไปศรีสะเกษ
<laughs> ไปศรีสะเกษค่ะ
ไปเที่ยวครับ
ไปเที่ยวไปกินทุเรียนบ่
ก็ว่าจะไปอย่างนั้นแหละครับ
ช่วงนี้ทุเรียนภูเขาไฟของจังหวัดศรีสะเกษยังไม่ออกมานะครับผม
แต่ไม่รู้จะไปหาสวนสวน
ไม่จะเลย
ผมเป็นคนศรีสะเกษ ทุเรียนภูเขาไฟยังไม่มา
อ๋อ
นะครับมีแต่ทุเรียนจันทร์ครับที่มาขาย
อ๋อมีทุเรียนจันทร์
ครับผมอ่ะของผมอันนี้นะครับ หนึ่ง นะครับมาแล้วอันนี้หนึ่ง นะครับอันนี้หนึ่งเอาอย่างละหนึ่งไปชิม นะครับ อันนี้หนึ่ง
อ้อมก่อนรอไหนยัง
ครับผม
มันหล่อแหลมเกี่ยวบอกไอ้อุ่นละ
อ่า
เหลือจ้ะ
นี่เราจะย่างก่อนย่างก่อนนะครับผม
พอแล้วอุ่น อุ่นค่อยเนี่ย
อะไร
นี่คืออาหารเช้านะครับจบเลย
บอกะเอาเจียวเจียวปุกนึงค่ะ
เออของผมแจวด้วยเด้อ
นั่นๆเลือกเอาจะเอาแจแบบไหน
เจียวบอง บอกบอกบอกเอาไปเป้าแมงดาเนี่ยบอกเจียวบอง
อันนี้ล่ะ
เลือกได้ไหมเลย
เจียวบอง
อันนี้ล่ะอันนี้เป็นแจวอะไรนี่
เจียวบองเจียวบอง เจียวบองครับเป่าเจียวบอง
แจวบอง
ก็บองบองปลาร้าดิบเด้เอาไหม
อีสาน ครับเจียวบองปลาร้า
แซ่บเด้
แจวบองปลาร้านะครับผม
ก็กินได้ไหม
นี่
โอ้ไม่กินก็เอา
อืมภาษาพูดไม่ใช่คนกาฬสินธุ์
อ๋อพื้นเพคนปากใต้ครับ
โอ้คนปากใต้มาอยู่ที่นี่เนาะ
เอาคนกาฬสินธุ์พูดใต้ได้อัจฉริยะนะคะ
เหรอ
คนนี้เกิดกาฬสินธุ์นะแต่พูดใต้ได้
อ๋อไปอยู่ไปอยู่โดน
ข้าวเหนียวไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
เอากันเรียกไหม
ตอนนี้มาจองเอามาแล้ว
โอเค
ข้าวเหนียวแกได้ไหมล่ะ
ครับก็มาเจอนะครับคนมา
จอดรถผิดที่
ซื้ออาหารนะครับผม อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเข้าไปกินที่รถ อ่าผมผมเลือกแล้วนะครับผมอุ่นไฟเรียบร้อย
สิบห้าสามสิบ ห้าสิบหกสิบ แปดสิบเก้าสิบห้าครับ
เก้าสิบห้าบาทนะครับผมอ่านี่มาหนึ่งร้อย นะพอพอพริกพอ อาหารเช้าเราจบแล้วครับหนึ่งร้อยบาทสองคนอิ่มแล้ว เนาะ ข้าวก็นึ่งร้อนๆเลยครับอยู่ที่นี่เลย นี่ หนึ่งเลยสดๆเลย
ตังทอนครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ไปกินข้าวอยู่ที่โน่นละรถหนังขยะหลังจากนั้นก็ไปกินกาแฟอยู่ที่ เซเว่นเลยครับผม ผมจะนั่งกินในรถเลยครับผม คือ เหมือนบ้านหลังที่สองเราแล้วครับผม กินนอนเที่ยวอยู่ที่นี่เนาะ ไปพร้อมกับเจ้าคาราบาว <laughs> หนังขยะรถ ยูทูบ ผมนะครับผม นี่ รถหนังขยะโบราณ นี่ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวจะขึ้นไปกินข้าวที่รถเลยครับผม ตอนนี้เราก็จะกินข้าวนะครับกินข้าวนะครับอยู่บนรถเลย ตอนนี้กำลังให้คุณบุตรินนะครับ ปอกมะม่วงอยู่เพราะว่าเราซื้อมะม่วงมาตั้งแต่เมื่อวานนี้เนาะ มะม่วง กินอาหารเช้าปกติ เก้าสิบห้าบาทครับอาหารเช้า เอา ก็มีนี่แหละข้าวสองห่อนะครับผม ก็มีปิ้งๆย่างๆเนาะ เดี๋ยวอีกหน่อยกินข้าวครับผม
ใส่
กินหมูครับผมร้อนๆครับผม
มาขายเอง
อย่างละชิ้นครับ ไส้กรอกครับไส้กรอก นี่หมูครับหมูเด็ดเดียว ไส้กรอกเหมือนกันจบครับตอนเช้า
ขายเร่งรีบ
ถือว่า ข้าวเหนียวนี่สิบบาทครับห่อใหญ่เลยครับผมอิ่มแน่นอนสิบบาท
รีบรีบ
เนาะ คือเรานอนที่นี่ครับนี่คือที่นอนของเราครับผม
มีพริกเขาให้พริกด้วย
อ่ามีพริกด้วย
ให้พริกด้วย
อ่ะกินเลย
เอาน้ำหน่อย น้ำถัง
ลองดูหมูเด็ดเดียวครับผม สิบห้าบาทครับนี่สิบห้าบาท
วิถีชีวิตของตายาย ได้เขียนไหม
อ้าว ไปไม่ได้
โอ้ ตัว
กินข้าวด้วยกันครับ
มาค่ะ มาค่ะทุกคนทานข้าวด้วยกันนะคะ
มีเจียวด้วย
ข้าวเหนียว กองทัพเดินด้วยท้อง
ข้าวเสร็จก็จะไป
กับศรีสะเกษบ้านเรา
กินกาแฟ แล้วก็การเดินทางกลับ
อืม อยู่ง่ายอยู่ง่าย อร่อย
อาหารที่มาขายปตทเนี่ยจะเป็นอาหารที่ง่ายๆมีคุณภาพเนาะ
หมูปิ้ง
ถ้างานทางปตทเขานี่จะไม่ให้ขาย
เขาคัดเกรด
แล้วก็ไม่แพงด้วยครับผม โอเคขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับผม
จะบอง
อ๋อ
จะบองค่ะ
นี่คือการเดินทางของเราที่มายโสธรมางานตุ้มโฮมมางานเที่ยวแล้วก็ เรามาชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น วัดตาดทองนะครับของขน้อยข้าแม่ครับที่เราอยู่เนี่ยใกล้ๆกับ
ของคน ของเขาน้อยค่ะแม่
วัดตาดทองนี่เองนะครับห่างกันประมาณกิโลสองกิโลนี่แหละ นะปตทที่เราอยู่เนี่ยครับผม โอเคครับ กินข้าวก่อนนะครับผม ครับหลังจากกินข้าวเสร็จนะครับ กินกาแฟเสร็จนะครับ เราก็จะเดินทางต่อแล้วเนาะ ออกจากยะโสธร กินข้าวเสร็จแล้ว อาบน้ำคุณบุษดินได้อาบน้ำแต่งหน้านี่ ถือว่ามีความสุขแล้วครับผม
ปตทตรงนี้สวยมากได้
ใช่
ได้อันดับที่สองนะรู้สึกว่าความสะอาดสะอ้านมีห้องน้ำมีห้องน้ำให้
อืม
เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะลูกค้าอาบน้ำได้ด้วย
อาบน้ำ อืม
มีเฉพาะห้องน้ำเลยนะดีมากเลยตั้งแต่มานี่รู้สึกว่าปตทนี่โอเค
ใช่ใช่ใช่ อ่ะโอเคไปเดินทางต่อพวกเรา
อ่า ได้เวลาเดินทางกลับแล้วค่ะตอนนี้ก็คืออยู่ปตท รู้สึกว่าจริงตรงที่ไอ้กล่องข้าวน้อย ท่าแม่นะคะ รู้สึกบ้านตาดทองแล้วเนี่ย อ่าตอนนี้เราจะกลับแล้วปตทใหญ่มากเลยครบวงจรถือว่าครบวงจรมาก มาขออาศัยอยู่ <laughs> มานอนก็เกือบสี่ทุ่มแล้ว เดินทางไม่ไหวตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านเราแล้ว ได้พักผ่อนเต็มตาไม่เดินทางปลอดภัยได้พักผ่อนละ ไปค่ะทุกคน เดินทางกลับบ้านแล้ว เป้าหมายกันทรลักษ์ศรีสะเกษ <laughs> อ่าโอเคนะคะ ตามเรามาค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ อ่าเดินทางกลับบ้านเราแล้วปตทอะไรนะเตี่ยเนี่ย
เกียงศักดิ์
เออเกียงศักดิ์อันนี้คือแถว
ทางออกยโส อยู่แถววัดตาดทอง
บ้านตาดทองเนาะ
แถวแถวนี้
ของข้าน้อยท่าแม่นะคะ ดีมากเลย ครบวงจรถือว่ามีห้องอาบน้ำให้ลูกค้าอย่างดีเลย
ยอดเลยสุดยอดเลยตั้งแต่เราไปเที่ยวมา
สุดยอดมากเลยตั้งแต่ รู้สึกตั้งแต่เราเที่ยวมามีปตทเนี้ยสมบูรณ์
อ่า
แล้วก็มีที่อะไรนะเขียนว่าอ้อมเด็กด้วยก็ทำดีมาก
ได้
และที่ห้องน้ำของ
มี
เอ่อคนพิการก็ทำดีมากเลย
มีโถส้วมสำหรับเด็กด้วยน่ารักมาก
อ๋อใช่ใช่ ไปโอเคเดินทางต่อ
เดินทางต่อ
เป้าหมายเป้าหมาย ศรีสะเกษศรีสะเกษ เด้อ เนี่ย
เดินทางแล้วครับ เช้าเช้าเนาะอาบน้ำเรียบร้อย
น้ำเรียบร้อยสวยแล้ว
ได้อาบน้ำแล้วเราไปไหนก็ได้ครับผม
ขอบคุณปตท
ครับ
เกรียงศักดิ์สตทเกรียงศักดิ์
นี่คือชีวิตการเดินทางของเรานะครับผมโดยใช้เจ้าคุณปู่ฮีโน่ เมื่อวานนี้ก็งอแงนิดหนึ่งนะครับงอแงนิดหนึ่งไม่เป็นไรเป็นปกตินะครับ ถ้าเป็นคนก็เจ็บอดออดแอดแอด นะตามภาษาคนแก่ อันนี้
รักษาหายแล้ว
อ่าพักตาแล้วก็จบยาวเลยครับทีนี้ครับเรื่องคาดนะครับ กระบอกคาดลูกยางคาด นะครับมันหมดสภาพครับผม อ่าโอเค คุณตรี สำหรับคลิปนี้นะครับ เราเดินทางกลับศรีสะเกษแล้ว
ว่าเรานะจ๊ะ
โชคดีทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากสำหรับท่านที่เข้ามา
จะ
ติดตามคลิปของเรานะครับผม
จะจะ บาย
ครับ เราเดินทางมาถึงศรีสะเกษแล้วครับ ตอนนี้พักผ่อนอยู่ที่เซเว่นครับผม ก็บ้านเราเหลืออยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่ากิโล
เติม
พักผ่อนก่อนนะครับ ไปเรื่อยๆ ชีวิต slow life
เติมพลังช็อกโกแลตก่อนอารมณ์ดี อืม
อากาศร้อนครับ เราจะพักผ่อนที่นี่ประมาณสักสิบนาที เดินทางต่อครับผม กินไอศครีม
อร่อยมาก
ช็อกโกแลต